สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องเคลียร์พื้นที่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่เฟสสี่นะ ก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ย เราจะเคลียร์พื้นที่เนี่ย สมมติเราจะสร้างบ้าน สมมติมีที่สักไร่สองไร่แล้ว ตอนแรกมันก็อาจจะเป็นป่ารกๆอะนะครับ อย่างที่ผืนเนี้ยก็เป็นป่ารกๆ แล้วก็มีต้นมะพร้าวมีอะไรพวกเนี้ยอ่ะอย่างที่ข้างๆแปลงก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีป่ารกๆมีอะไรแล้ว เราก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วต้นมะพร้าวเราจะเอาไปไหน แล้วพวกป่ารกๆพวกอะไรพวกเนี้ยเราจะทำยังไง เราจะขนไปทิ้งที่ไหน เราจะยังไงดีนะครับ ตอนแรกผมก็งงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำยังไงได้บ้างของผมก็โล่งไปละครึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งหนึ่งนะนะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังที่ยังไม่ได้เอาออกไปนะครับ เนี่ยเห็นปะกองพวกนี้เห็นปะ เนี่ยเนี่ยครับกองพวกต้นไม้พวกเศษไม้เศษอะไรพวกนี้จริงๆมีเยอะนะ มีตรงนู้นอีกนะครับ มีตรงนู้นอีก ก็มีโน่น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 ก็ไกลอยู่นะครับ ตอนแรกอะผมก็ไม่รู้นะครับ ก็คิดว่าจะแบบเกลี่ยๆไป แล้วก็ถมดินทับไป แล้วพอจริงๆมันมันไม่ไหว มันเยอะมาก <laughs> คือแบบมันท่วมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเอาออก ต้องเอาออกนะครับ ต้องเอาพวกเศษไม้ พวกต้นมะพร้าวยังมีพวกต้นมะพร้าวอีก ต้นมะพร้าวตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมีคนรับซื้อ อ่ะ แล้วพอหาจริงๆก็หายาก <laughs> หายากหาคนรับซื้อยากนะครับ อ่ะแล้วผมก็จ้างคนนะครับมาตัดซอยมาตัดซอยแล้วก็ให้ยกออกไป ตอนแรกจ้างไปก็แพงเหมือนกันนะนะครับ จ้างแล้วก็ คิดไปคิดมาก็เลยหา search หาตาม Google เกี่ยวกับเรื่องเคลียร์พื้นที่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้เขามาตีราคานะนะครับ ตีราคาเขาก็เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดเลย พวกขยะพวกเศษไม้ พวกต้นมะพร้าวพวกอะไรเงี้ยจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ ก็เขาก็ตีราคามาประมาณ สองแสนถึงสามแสนบาท <laughs> สองถึงสามแสนนะนะครับ ก็คือพื้นที่ผมมันเยอะไงประมาณห้าไร่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยห้าไร่มันก็เยอะนะครับเขาตีมาสามแสนมั้งสองแสนกว่าๆนะครับ แต่ว่าผมก็ถามเขาว่าเออพี่ทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกเนี่ยเขาต้องเอาแมคโครเข้ามานะครับเอาแมคโครเข้ามาเกียร์เข้ามาอะไรแล้วก็ ตักขึ้นรถไปทิ้ง เออนะครับ ก็คือเอาแมคโครมาซอยให้ย่อยๆ หาคนตัดไม้มาซอยตัดถ้ามันเป็นต้นมะพร้าวต้นใหญ่ก็ต้องซอยซอยซอยอาหารอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นรถแล้วก็รถก็ขนไปทิ้ง อันนี้คือขั้นตอนของเขาที่เราทำนะครับ ตีราคามาเกือบสามแสนผมคิดว่า มันแพงว่ะโคตรแพงเลยนะครับ ผมก็เลยลองคิดหาเองนะครับ คิดหาเองทำเอง ก็แมคโครเราก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเรามีแมคโครนะ เหมือนกับว่าเรามีคนที่รู้จักแล้วก็จ้างอยู่แล้ว อ่าแมคโครคันใหญ่ก็วันละ เจ็ดพัน อ่าอะไรเงี้ย แล้วก็ขั้นตอนต่อมาคือคนตัดไม้ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะอย่างเช่นต้นมะพร้าวพวกเนี้ย เราจะต้องตัดเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วก็ขนไปทิ้ง อ่า แล้วขั้นตอนที่สองก็คือต้องหาคนตัดไม้ อ่า นะครับ ผมก็ลองหาดู เฮ้ย ก็ได้เว้ย คนตัดไม้นะครับ วันละ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาทก็ได้นะ จ้างเป็นรายวันมานะครับ แล้วต่อมาก็คือเราจะไปทิ้งที่ไหน <laughs> เออแล้วรถขนไปทิ้งเนี่ยเราจะไปหาที่ไหนเราจะไปทิ้งที่ไหนนะครับผมก็รู้จักกับรถดินนะครับรถดินที่เราสั่งประจำเนี่ยนะครับสั่งให้มาถมดินสั่งผมก็โทรไปถามเขาเออพี่รับไหมรับขนพวกเศษไม้เศษขยะเศษแบบเออเศษป่าที่แมคโครมันขุดขึ้นมารับไปทิ้งไหมนะครับเขาก็บอกว่ารับพี่รับอยู่แล้วนะครับเรื่องปกติ <laughs> เอ้าเราก็ไม่รู้นะครับเขาก็รับนะเขาก็คิดเป็นเที่ยวนะครับเที่ยวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าของเขาบอกว่าพี่ต้องไปทิ้งไกลหน่อยนะแถวนี้ไม่มีที่ทิ้งอ่าแล้วก็เขาก็รับผิดชอบให้หมดเลยเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าไงอะพวกขยะพวกอะไรเงี้ยก็ขนมาขนใส่อะไรมาก็ได้เป็นเศษปูนก็ได้เป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ ให้แมคโครตักขึ้นรถมาแล้วก็ขนไปทิ้งนะครับเขาก็คิดเที่ยวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่ะผมก็ลองทำเองดู <laughs> ตอนแรกผมไม่ได้โล่งๆเลยนะตอนแรกเอาแมคโครล้มล้มล้มแต่ว่ามันจะมีกองขยะเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เคลียร์ครึ่งหนึ่งแหละ ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะนะครับของผมทำไปได้ครึ่งหนึ่งประมาณสองไร่กว่านะครับสองไร่กว่าเนี่ย ก็ทำอยู่สองวันเอง <laughs> ค่าแมคโครเนี่ย สองวันก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ค่ารถขนไปทิ้งเนี่ย ประมาณ น่าจะสิบกว่าเที่ยวน่าจะสิบห้าเที่ยวมั้งนะครับสิบห้าเที่ยวสิบเที่ยวก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตีไปยี่สิบเที่ยวก็ได้ก็ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น แมคโครสองวันก็ สี่หมื่น แมคโครวันละ เจ็ดพัน นะครับสองวันก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน สามหมื่น สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เนี่ยเสียเงิน สี่หมื่นสี่พัน นะครับโล่งเลยสองไร่ครึ่ง <laughs> นะครับตอนแรกเขามาตีราคาให้ผมเนี่ยสองแสนกว่าแต่ว่าจริงๆมันยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามันเหลือครึ่งหนึ่งข้างหลังแต่เหลือน้อยเนี่ยตอนแรกเยอะกว่านี้เยอะนะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยคิดว่าวันเดียวก็เสร็จแต่ว่ารถรถมันเข้ามาไม่ถึงรถรถที่ว่ามาขนนะมันเข้ามาไม่ถึงผมจะต้องถมดินตรงนี้ก่อน เนี่ยถมดินตรงนี้แล้วรถมันจะก็จะเข้ามาถึง ข้างหลังผม แล้วก็จะขนไปทิ้งนะครับก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ผมล้มพวกขยะพวกอะไรตอนแรกอ่ะใช้แมคโครวันละ เจ็ดพัน อ่ะสามวันนะครับสามวันก็เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง นะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกมันเท่าไหร่อ่ะ สี่หมื่นสี่พัน บวก สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ หกหมื่น กว่าบาทนะครับในการเคลียร์พื้นที่ห้าไร่นะครับ หกหมื่น กว่าบาทแล้วก็ข้างหลังเนี่ยที่จะต้องทำเพิ่มเติมเนี่ยผมคิดว่าประมาณวันหนึ่งแมคโครวันหนึ่งอ่ะจบ เจ็ดพัน แล้วก็ ค่ารถไปขนเนี่ยผมว่าสิบเที่ยวจบนะครับอ่าก็ประมาณ สองหมื่น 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 ถ้วนๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาท นะครับ บนที่ดินห้าไร่ผมคิดว่าประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น ตีถ้วนๆไปแสนหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ยังโอเคนะ <laughs> ยังไม่แพงนะนะครับตอนแรกเขามาตีเนี่ยเขามาตีราคาให้ผมเนี่ยสองแสนเกือบสามแสนโอ้โหนะครับผมก็เลยคิดลองทำเองดูก็ลองดูนะครับลองไป adapt ใช้ดูนะครับ รถขนขยะไปทิ้งก็รถที่เขา ซื้อดินซื้อหินกับเราเนี่ยนะครับที่เขามาถมดินกับเราเนี่ยเขาก็รับอ่าแล้วก็แมคโครก็หาได้ทั่วไปนะครับรถแมคโครรถอะไรก็หาได้ทั่วไปอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ถ้าท่านใดอยากจะศึกษาเรื่องการสร้างบ้านขายพัฒนาอสังหานะครับ แบบจริงๆจังนะ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกให้นะนะครับ สอนแบบไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะนะครับ ก็จะสอนมือใหม่ปูพื้นฐานให้นะครับอ่ามือใหม่อยากเริ่มเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไม่มีทุนเริ่มได้ไหม มีทุนหน่อยหนึ่งเริ่มได้ไหม มีที่ดินเริ่มยังไงนะครับ ที่ดินตรงนี้ทำได้ไหมอ่ะก็จะสอนปูพื้นฐานให้เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครสนใจเรียนเนี่ยทักข้อความมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ ไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์อ่าสามารถดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ใครสนใจเรียนทักไลน์มาเลยครับ